หลังบ่อบัว เอาเข้าไปแล้วนี่ตรงไปเลยอยู่ซ้ายมือ
มันไม่เข้า เออ
บอกเลยแบงค์บอกเลยไป
ความน่าจะเป็นผมน่าจะเป็นศาลาชนะเนี่ยศาลาเนี่ย
ถามนี่ ไหนยืนพิงไง
ซ้ายหรือขวาล่ะ
พระอ๋องหรือเปล่า ชื่อพระอะไร ชื่อพระอะไร
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่ออะไร โทรศัพท์อยู่ไหม
เก็บแล้วครับ
อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่
เสพครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เสียความท้ายเมื่อไหร่
นานนะครับ
เออ เวลาสั่งยาใครสั่ง
ไอเตอ ไอเตอครับ
พระเต๋อคนสั่งนะอ้าวนะสั่งแล้วมาแบ่งกันยังไง สั่งเวลามาเสพมาแบ่งกันยังไงดูข้างล่างเลย มาแบ่งกันยังไง
ก็ ให้ตังค์มันไปครับ
ให้ตังกี่ตังตีกี่เม็ด
เม็ดละกี่บาท
เม็ดละกี่บาท
200ครับ
เม็ด200
บาทครับ
เสพเมื่อวานแล้วสั่งให้ใครเอาสั่งยามาให้
ก็ให้พระเต๋อ
พระเต๋อคนสั่งนะ
ตอนในการกระบวนการ
พี่อ๋อง
รักมึงแค่ไหนกูทุ่มเทมึงทุกอย่างมึงอยากได้อะไรกูให้มึงตลอด แต่มึงทำอย่างเงี้ยเหรอมึงทำคนเป็นแม่มึงอย่างเงี้ยเหรอเต๋อ ไปเถอะ กูบอกแล้วมึงปล่อยกูไปเถอะมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก
ป่ะตามน้องเต๋อป่ะเต๋อป่ะเดี๋ยวใจเย็นตอนนี้แม่ยังโกรธอยู่นะ
ไปเลย เดียวเต๋อไม่ได้เอา
ครับครับ
เร็วๆหน่อยนะ
ครับครับ
อะไร
ถอดรถก่อนบอกรถก่อนบอกรถ
ไอ้ชื่ออะไรอ่ะไอ้เนี่ย
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เป็นไรเป็นไร
ชื่ออะไร
เรายิงนะ
ชื่ออะไร
เฮ้ยเสียหนึ่งอะไร
ดูพี่ออสก่อนดูพี่ออสดิ ช่วยดูพี่ออสก่อน
เป็นไร
ชื่ออะไรนะ
ไอ้หลังชื่ออะไร
หนึ่งครับ
ชื่ออะไร ระวังระวังระวังเจ็บ
ไอ้เปิ้ลเรียกรถพี่ชายเข้ามาเอาพี่ออสไปโรงพยาบาลก่อน
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้ตุ้ยอยู่ไหน เก็บโทรศัพท์เก็บอะไรล้วงในกระเป๋าหมดเลยนะ
โทรศัพท์
เอาขึ้นนั่งให้เอาขึ้นนั่งให้
นั่งนั่งนั่ง
ขึ้นนั่งครับ เอาเข้าห้องก่อนไหมเอาเข้าห้องก่อนไหม เอาเข้าห้องก่อนเลยเอาเข้าห้องก่อนเลย
ไอ้โน้ตถึงห้องแล้วครับเจ้านาย อะไรนะครับ
พี่ตุ้ย ถึงแล้วครับ ก็เนี่ยของพี่ที่ผมยืมพี่มา3,000 3,500
9,000
9,000ครับ ครับผม ฮะ เนี่ยอยู่กับผม เด็กเขาก็อยู่ครับ บ้านพี่เก่งผมไม่รู้จักอ่ะ อ๋อ ครับครับครับ
ตอนเนี้ยตำแหน่งไอ้ตุ้ยเนี่ยมีสองที่ใช่ไหม
ไอ้นี่เด็กที่เจ้าของยาใช้มา ดูใช้มาเก็บตังค์ก่อน
ไอ้เนี่ย ตุ้ยคนนี้ เจ้าของยา
ครับผม
นะ
ครับ
ที่ จะให้เราไปโอนเงิน
ครับผม
จำนวน 12,500 บาท
ใช่ครับ
นะ แล้วให้ไปรับยาหนึ่งเส้น
ครับ
หน้าเซเว่นบ้านใหม่
ครับผม
นะ
ใช่
ในตุ้ยนะ ตัวนี้คือในตุ้ย
ใช่
เป็น
แฟน
ของเบล
ใช่
นะ
ครับ
ให้มันใจเย็นก่อน
นี่แหละครับ
มึงดูที่รถมันอยู่ไหมมึงจำรถมันได้ไหม ฮะ
เอากุญแจใส่กุญแจห้อง
โทรมาบอกผมเผื่อเจ้าที่ขึ้นมา
บอกว่าบอกเจ้าของบอกว่า
นี่เจ้าของขึ้นมาดูเลยนี่เจ้าของเดี๋ยวให้
เปิ้ลเราถนัดนะ
เปิ้ลไปดูกล้องวงจร
กล้องวงจรที่มันล็อก
สูบบุหรี่คาปากนะมึง
ใช่มันแหละ
ใช่